กิฟเดินเข้ามาที่โรงเรียนประจำหยินหยวนที่มีชื่อเสียงในเรื่องของการศึกษาที่เข้มงวด และบรรยากาศที่สงบเงียบแม้จะเป็นโรงเรียนที่เก่าแก่แต่ทว่าเจ้าหน้าที่และนักเรียนกลับรักษาความเรียบร้อยของที่นี่ไว้อย่างดีจนบางคนถึงกับบอกว่า ที่นี่เหมือนบ้านที่เต็มไปด้วยความเงียบสงบ วันที่กิฟมาถึงเป็นวันที่เธอเริ่มต้นชีวิตใหม่ ที่โรงเรียนแห่งนี้ หลังจากที่เธอเดินทางมาจากต่างจังหวัด และได้ยินเรื่องเล่าหลาย ๆ อย่างจากรุ่นพี่เกี่ยวกับโรงเรียนที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ และความทรงจำ หอพักที่กิฟพักอยู่ก็ไม่ได้มีอะไรที่แตกต่าง จากหอพักอื่น ๆ ทั่วไปโครงสร้างอาคารเก่าแก่ และการตกแต่งภายในที่เรียบง่าย แต่มีความเป็นระเบียบ และสะอาดตาห้องพักที่กิฟได้อยู่ก็เป็นห้องสองเตียงที่ติดกับห้องน้ำสำหรับนักเรียนหญิงทุกคนในหอพักในช่วงเย็นวันแรกที่เธอเข้ามาถึงเธอได้พบกับเพื่อนๆคนใหม่ ที่ยินดีต้อนรับเธอและแนะนำให้รู้จักกับพื้นที่ต่างๆของหอพักรวมถึงห้องน้ำที่ทุกคนบอกว่า เป็นห้องน้ำที่เก่ามากแต่ไม่เคยมีปัญหาอะไร กิฟยิ้มให้กับคำแนะนำเหล่านั้นแต่ในใจกลับรู้สึกแปลกๆ เมื่อมีคำพูดหนึ่ง ที่ทำให้เธอสงสัยอยู่เสมอ ห้องน้ำที่นี่มีรอยแดง แต่ไม่มีใครรู้ว่ามาจากไหน ในคืนนั้นกิฟเข้าไปในห้องน้ำตามปกติ หลังจากที่จัดการกับการเตรียมตัวนอนเสร็จแล้ว เธอก็เดินไปที่ห้องน้ำที่ตั้งอยู่ติดกับห้องพักของเธอห้องน้ำที่นี่ดูคล้ายๆกับห้องงอน้ำในบ้านหลังเก่ามีการตกแต่งแบบเรียบง่าย และไม่ทันสมัย เท่าที่เธอเคยเห็นแต่สิ่งหนึ่งที่ดึงดูดความสนใจของกิฟคือรอยแดงที่เห็นได้ชัดเจนบนพื้นห้องน้ำมันคล้ายกับคราบเลือดที่เก่าและซึมเข้ากับพื้นจนดูเหมือนจะกลมกลืนไปกับแผ่นกระเบื้อง รอยแดงหรือจะเป็นแค่คราบที่เกิดจากน้ำและความชื้น กิฟคิดในใจก่อนจะรีบใช้สบู่ล้างมือ และเดินกลับไปที่ห้องพักของตัวเอง เช้าวันถัดมากิฟได้ยินเพื่อนๆในหอพักพูดถึงห้องน้ำอีกครั้ง และเริ่มรู้จักกับเรื่องเล่าเก่าแก่ของที่นี่จากรุ่นพี่ที่เคยผ่านก็อยู่มาแล้วปีหนึ่งหนึ่งมีเรื่องเล่าว่าห้องน้ำหอพักนี้เคยเป็นที่ที่เกิดเหตุการณ์สะเทือนใจในอดีตมีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อ แนน ที่เคยตัดสินใจจบชีวิตตัวเองในห้องน้ำแห่งนี้ ด้วยความผิดหวังในความรัก แต่นั่นก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นนานมากแล้ว เพื่อนคนหนึ่งบอก แต่ยังไงก็ระวังไว้หน่อยนะห้องน้ำที่นี่มันแปลกๆ อีกคนเสริม กิฟฟังเรื่องเล่าเหล่านั้นอย่างเงียบๆในใจเริ่มคิดสงสัยถึงความจริงที่ซ่อนอยู่ในห้องน้ำที่เธอเห็นรอยแดงนั้นบางทีอาจจะเป็นแค่เรื่องเล่าแต่บางทีอาจจะมีอะไรบางอย่างที่เธอยังไม่เข้าใจเต็มที่ เช้าวันใหม่ในหอพักนั้นกิฟรู้สึกถึงความเงียบสงบอย่างที่ไม่เคยพบเจอมาก่อน แต่ความเงียบนี้กลับทำให้เธอรู้สึกอึดอัดไม่น้อยทุกอย่างในหอพักดูเรียบร้อยทุกคนไปเรียนกันหมด เหลือแต่เธอที่ต้องใช้เวลาช่วงกลางวันในหอพักอย่างเงียบเหงา หลังจากทานข้าวเช้าเสร็จกิฟตัดสินใจจะใช้เวลาวันนี้ให้คุ้มค่าโดยการทำความคุ้นเคยกับหอพักให้มากขึ้น เธอเดินสำรวจทั่วทั้งหอพักทว่าบางจุดก็ทำให้เธอรู้สึกแปลกใจ เช่นมุมหนึ่งของห้องน้ำที่มีรอยแดงคล้ำที่พื้นกระเบื้องนั้นดูเหมือนจะถูกอะไรบางอย่างทำให้มันเปลี่ยนสี และมันก็ไม่ได้หายไปตามกาลเวลา มันแปลกมาก กิฟพึมพำกับตัวเองก่อนจะย่ำเท้าเข้าไปใกล้รอยแดงนั้น เมื่อมองดูใกล้ๆกิฟเห็นว่ามันดูเหมือนรอยของเลือดที่เก่ามากจนเกือบจะกลายเป็นสีคล้ำๆดูไม่ชัดเจนมากนักแต่ก็ยังเห็นร่องรอยแปลก ฮ่าฮ่า เธอลองก้มลงไปใกล้ๆจนรู้สึกถึงความเย็นชืดที่แผ่ซ่านมาจากพื้นห้องน้ำหัวใจของกิฟเริ่มเต้นแรงขึ้นมาอย่างไม่คาดคิดมือที่ยื่นไปสัมผัสพื้นห้องน้ำอย่างช้าๆกลับรู้สึกเหมือนมีแรงดึงดูดบางอย่างจากรอยแดงนั้น ในตอนนั้นเองเสียงเคาะที่ประตูห้องน้ำดังก้องเข้ามา กิฟกิฟอยู่ไหม เสียงเพื่อนในหอพักตะโกนเรียกจากข้างนอก กิฟสะดุ้งเล็กน้อยรีบผละมือออกจากพื้นห้องน้ำและหันไปเปิดประตู อะไรเหรอกิฟถามพลางพยายามทำให้ตัวเองดูปกติ เพื่อนของเธอคนหนึ่งยืนอยู่ที่ประตูพวกเธอทักทายกันก่อนจะเข้าเรื่อง เฮ้ย อย่าไปยุ่งกับห้องน้ำมากนักนะ เพื่อนคนหนึ่งพูดเสียงเบา ทำไมกิฟถามด้วยความสงสัย คือมีคนบอกว่าห้องน้ำนี้มันไม่ธรรมดา เพื่อนอีกคนเสริม แต่ก็แค่เรื่องเล่าแหละ เพื่อนคนแรกรีบพูดเสริมท่าทางเหมือนอยากจะเปลี่ยนเรื่อง แต่กิฟไม่สามารถเลิกคิดถึงรอยแดงนั้น ได้ความอยากรู้เริ่มเพิ่มมากขึ้นในใจของเธอ และในคืนนั้น กิฟตัดสินใจจะไปหาข้อมูลเกี่ยวกับห้องน้ำนี้ให้มากขึ้น ช่วงเย็นหลังจากเลิกเรียนกิฟไปที่ห้องสมุดและค้นหาประวัติของหอพัก และโรงเรียนประจำแห่งนี้เธอพบว่าโรงเรียนนี้มีอายุเก่าแก่หลายสิบปีและในอดีตเคยเกิดเหตุการณ์ที่สะเทือนใจในห้องน้ำแห่งนี้ แนน ชื่อนั้นกลับปรากฏขึ้นในหน้าประวัติศาสตร์ของโรงเรียนอีกครั้งหญิงสาวที่เคยเรียนอยู่ที่นี่ และผิดหวังจากความรักจนตัดสินใจจบชีวิตตัวเองในห้องน้ำหอพักแห่งนี้เป็นเหตุผลที่ทำให้ห้องน้ำนี้ถูกกล่าวถึงมาโดยตลอด กิฟรู้สึกว่าเธอได้เข้าใกล้ความจริงที่ไม่เคยคิดว่าจะค้นพบมาก่อนรอยแดงในห้องน้ำอาจจะไม่ใช่แค่สิ่งที่เกิดจากความผิดพลาดของการใช้งานห้องน้ำแต่มันอาจจะเป็นเครื่องหมายบางอย่างที่ถูกทิ้งเอาไว้จากเหตุการณ์ที่ไม่เคยจบสิ้น เธอรู้สึกว่าตัวเองกำลังเข้ามาใกล้บางอย่างที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ และในใจของเธอก็เริ่มตั้งคำถามว่า เธอจะต้องทำอย่างไรกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นจากการตามหาความจริงนี้ กิฟเริ่มรู้สึกถึงความแปลกประหลาดของหอพักตั้งแต่วันนั้น หลังจากที่เธอได้ค้นหาประวัติของหญิงสาวชื่อแนนและรู้ว่าห้องน้ำแห่งนี้เคยเป็นสถานที่ที่เกิดเหตุการณ์สะเทือนใจเธอกลับมาที่ห้องพักด้วยความรู้สึกค้างคาในใจ แต่ในขณะเดียวกันก็ยังไม่แน่ใจว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในห้องน้ำเป็นแค่เรื่องเล่าหรือมันมีบางสิ่งบางอย่างที่ยังไม่ได้รับการเปิดเผย หลายวันหลังจากนั้นทุกครั้งที่กิฟเข้าไปใช้ห้องน้ำเธอกลับรู้สึกถึงบรรยากาศที่แปลกประหลาดทุกอย่างดูเงียบสงบเกินไปราวกับเวลาผ่านไปช้าๆเสียงน้ำไหลจากก๊อกก็ฟังดูเหมือนจะยาวนานกว่าเดิมบางครั้งเธอได้ยินเสียงฝีเท้าคนเดินผ่านห้องน้ำแต่เมื่อหันไปมองก็ไม่เห็นใครอยู่เลย หนึ่งในคืนที่เงียบสงบกิฟตื่นขึ้นกลางดึก เพราะได้ยินเสียงน้ำไหล ที่ไม่สามารถปิดได้เสียงดังจากห้องน้ำเธอลุกขึ้นจากเตียงและเดินออกไปเพื่อปิดก๊อกน้ำที่ยังค้างอยู่แต่เมื่อเปิดประตูห้องน้ำเข้าไปสิ่งที่ทำให้เธอขนลุกคือน้ำที่ไหลจากก๊อกนั้นเป็นน้ำเย็นจัดทั้งๆที่ในหอพักมีอุณหภูมิอุ่นสบายไม่มีเหตุผลที่น้ำจะเย็นขนาดนั้น กิฟยืนอยู่ตรงนั้นนิ่งไปสักพักก่อนจะปิดก๊อกน้ำ และหันหลังจะเดินออกไปแต่ทันใดนั้น ก็มีเสียงกระซิบบางอย่างดังมาในหูเธอช่วยฉันเสียงนั้นแผ่วเบาจนเธอแทบไม่เชื่อหูตัวเอง ใครใครพูดกิฟถามตัวเองด้วยน้ำเสียงสั่นสถานแต่ไม่มีคำตอบเธอมองไปรอบๆห้องน้ำ ด้วยความหวาดระแวงทุกอย่างดูปกติไม่มีอะไรผิดแปลกไปแต่เธอกลับรู้สึกถึงการมีอยู่ของบางสิ่งที่เฝ้าดูอยู่ตลอดเวลา ในช่วงกลางวันหลังจากที่กิฟได้พูดคุยกับเพื่อนๆเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นในห้องน้ำพวกเธอก็เริ่มเล่าเรื่องแปลกๆที่เคยเจอที่หอพักนี้เพื่อนคนหนึ่งบอกว่าเคยได้ยินเสียงร้องไห้ในห้องน้ำในตอนกลางคืนบางครั้งก็ได้ยินเสียงเท้าเดินบนพื้นห้องน้ำที่เหมือนจะมีคนอยู่แต่เมื่อไปเปิดประตูกลับไม่มีใครอยู่เลย บางทีอาจจะเป็นแค่เรื่องที่คิดไปเองเพื่อนอีกคนพูดแต่ในแววตาของเธอกลับมีบางสิ่งที่บอกว่าเธอไม่มั่นใจในคำพูดตัวเอง กิฟไม่ได้พูดอะไรตอบเธอเริ่มรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังตกอยู่ในบางสิ่ง ที่ไม่สามารถหลีกหนีได้แม้ว่า เธอจะพยายามจะมองข้ามแต่ก็ไม่สามารถปฏิเสธความรู้สึกบางอย่างที่เข้ามาในใจเธอได้ ในค่ำคืนเดียวกันนั้นกิฟตัดสินใจที่จะเข้าไปในห้องน้ำอีกครั้งเธอต้องการที่จะเข้าใจบางสิ่ง ให้ชัดเจนและคืนนั้นเองที่เธอจะได้สัมผัสกับสิ่งที่ยังคงหลงเหลืออยู่ในห้องน้ำแห่งนี้ เมื่อกิฟเดินเข้าไปในห้องน้ำทุกอย่างดูเหมือน จะเงียบสงบรอยแดงที่เคยเห็นเมื่อหลายวันก่อนยังคงอยู่ที่เดิม และตอนนี้ดูเหมือนมันจะชัดเจนมากขึ้นรอยแดงบนพื้นห้องน้ำเปลี่ยนเป็นรูปทรงแปลกๆจนเหมือนจะเป็นลวดลายที่มีความหมายบางอย่าง ในขณะที่เธอเงยหน้าขึ้นมองกระจกในห้องน้ำกลับสะท้อนภาพเธอและรอยแดงเหล่านั้น ได้ชัดเจนมากขึ้นจู่ๆก็มีเสียงดังขึ้นในห้องน้ำ ช่วยฉันและฉันไม่สามารถไปไหนได้ เสียงนั้นมาจากกระจกที่สะท้อนภาพของกิฟแต่ไม่ใช่เธอที่สะท้อนกลับมามันคือภาพของหญิงสาวคนหนึ่ง ที่มองออกมาจากกระจกด้วยแววตาที่เศร้าโศกราวกับกำลังร้องขอความช่วยเหลือจากเธอ กิฟยืนตัวแข็งทื่ออยู่ตรงนั้น ไม่สามารถขยับตัวไปไหน ได้เธอรู้สึกว่าหัวใจของเธอเต้นแรง จนแทบจะออกมานอกอกทุกอย่างในห้องน้ำดูเหมือนจะหมุนไปอย่างช้าๆราวกับเวลาหยุดไปในขณะนั้น เสียงกระซิบนั้นดังขึ้นอีกครั้ง ฉันไม่สามารถไปไหนได้ กิฟยืนอึ้งอยู่ตรงนั้นหัวใจของเธอเต้นแรงจนแทบจะทะลุออกจากอกรอยแตก ในกระจกเริ่มขยายตัวออกเหมือนรอยแยกของดินแดน ที่ไม่รู้จักขอบกระจกที่แตกเผยให้เห็นบางสิ่งที่กิฟไม่อยากเชื่อ หญิงสาวคนหนึ่งยืนอยู่ในนั้น ท่ามกลางรอยแตกและความเงียบของห้องน้ำ หญิงสาวในกระจกไม่ได้พูดอะไรแต่แววตาของเธอช่างเศร้าหมอง และเต็มไปด้วยความเจ็บปวดราวกับว่าเธอกำลังพยายามจะบอกบางอย่างแต่ก็ไม่สามารถทำได้ กิฟขยับตัวไปข้างหลังอย่างช้าๆหายใจไม่ออกมือของเธอที่ถืออยู่ตรงขอบประตูเริ่มสั่นเหมือนกับแรงบางอย่างกำลังดึงเธอเข้าไปใกล้กระจกนั้น แต่เธอก็ยังคงยืนนิ่ง ด้วยความกลัวและไม่รู้จะทำอย่างไร ในขณะนั้นเสียงหนึ่งดังขึ้นจากภายในกระจกราวกับการสั่นสะเทือนของสิ่งที่ไม่สามารถควบคุมได้ ช่วยฉัน เสียงนั้นเบาและแผ่วแต่กลับดังชัดเจนในหูของกิฟราวกับหญิงสาว ในกระจกกำลังร้องขอความช่วยเหลือจากเธอ กิฟหลับตาแน่นความหวาดกลัว เริ่มยิ่งทวีคูณในหัวใจของเธอแต่ก็มีบางอย่างในใจ ที่พยายามบอกเธอว่า ไม่ใช่แค่ความกลัวที่เธอควรจะรู้สึกเธอเริ่มเข้าใจว่าเธออาจจะรู้สึกถึงความเจ็บปวด และการร้องขอของหญิงสาวคนนี้แนน เธอจะบอกอะไรฉัน กิฟถามออกไปอย่างเบา ฮ่าฮ่าทันใดนั้นรอยแตกในกระจกก็ขยายตัวออกมากขึ้น จนกระทั่งกระจกทั้งบานแตกกระจายเป็นชิ้นเล็กๆ กระจายไปทั่วพื้นห้องน้ำ และภาพของหญิงสาว ในกระจกหายไปในทันที กิฟถอยหลังไปชนผนังห้องน้ำในขณะที่เธอหอบหายใจ และพยายามตั้งสติมือของเธอยังคงสั่นเธอกำลังพยายามหาคำตอบแต่คำถามในหัวกลับยิ่งซับซ้อนมากขึ้นทุกที มันเกิดอะไรขึ้น กิฟพึมพำกับตัวเองเธอยังคงไม่สามารถทำใจให้สงบได้รอยแดงบนพื้นห้องน้ำที่เหมือนจะขยายออกทุกครั้งที่เธอเงยหน้าขึ้นมองทำให้เธอรู้สึกว่าเหมือนบางสิ่งบางอย่างกำลังดึงเธอให้เข้าไปในอดีต ตอนนั้นเองเสียงฝีเท้าดังขึ้นจากทางเดินข้างนอกห้องน้ำเสียงของใครบางคนที่เดินเข้ามาใกล้ กิฟ กิฟ เสียงเพื่อนสาวของเธอดังขึ้นจากข้างนอกห้องน้ำ กิฟหันไปมองและรีบวิ่งออกไปจากห้องน้ำมาหยุดยืน ตรงประตูห้องน้ำในที่สุด เมื่อเธอเปิดประตูออกไปเพื่อนของเธอยืนอยู่ตรงนั้นด้วยใบหน้าที่เป็นห่วง เธอเป็นอะไรหรือเปล่า เหมือนเธอจะดูตกใจมากเลย เพื่อนสาวถามด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยความกังวล ไม่มีอะไร กิฟตอบเสียงแผ่วต่อไปเพียงแค่เพื่อไม่ให้เพื่อนสาวของเธอรู้ว่ามีบางสิ่งที่เธอไม่สามารถอธิบายได้ แต่ในใจของกิฟเองรู้ดีว่าเรื่องนี้ยังไม่จบแค่นั้นทุกอย่างที่เกิดขึ้นในห้องน้ำหอพักนี้มันไม่ใช่แค่ความบังเอิญหากแต่เป็นสัญญาณบางอย่างที่เธอไม่สามารถหลีกหนีได้เรื่องราวของหญิงสาวที่เคยใช้ชีวิตที่นี่และจบชีวิตลงในห้องน้ำแห่งนี้ยังคงวงเวียนอยู่ในความทรงจำของทุกคนและมันก็ถึงเวลาที่กิฟต้องหาคำตอบให้ได้ว่าเรื่องทั้งหมดนี้คืออะไร ในคืนนั้นกิฟหลับตาลงแต่ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในห้องน้ำยังคงตามหลอกหลอนในฝันของเธอภาพของหญิงสาว ในกระจกที่ขอความช่วยเหลือยังคงติดอยู่ในใจของกิฟเธอรู้ดีว่าไม่มีทางหลีกหนีจากสิ่งที่รออยู่ข้างหน้า ในคืนที่มืดมิดหลังจากเหตุการณ์ที่ห้องน้ำกิฟตัดสินใจว่า เธอจะต้องหาคำตอบให้ได้เกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในหอพักนี้ แม้ความกลัวจะครอบงำจิตใจเธอแต่เธอรู้สึกว่า ถ้าเธอไม่ทำอะไรสักอย่างมันจะตามหลอกหลอนเธอตลอดไป ในวันถัดมากิฟไปหานักเรียนหญิง รุ่นพี่คนหนึ่ง ที่เคยอยู่หอพักนี้มาก่อนเธอชื่อพีท และเป็นคนที่เคยมีประสบการณ์แปลกๆในห้องน้ำเช่นกันพีทเล่าว่าเธอเคยได้ยินเสียงร้องไห้ในห้องน้ำหลายครั้ง โดยเฉพาะในช่วงกลางคืนแต่พอเข้าไปดูก็ไม่พบอะไรนอกจากบรรยากาศอันเงียบสงบแต่สิ่งที่ทำให้พีทรู้สึกไม่สบายใจที่สุดก็คือรอยแดงที่ไม่เคยหายไปจากพื้นห้องน้ำ มีคนพูดถึงเรื่องแนนหรือเปล่า กิฟถาม พีทเงียบไปสักครู่ก่อนจะตอบกลับมาด้วยเสียงเบาๆ แนนเธอคือหญิงสาวที่จบชีวิตตัวเองในห้องน้ำห้องนั้น ตอนที่เธอถูกทิ้งให้เผชิญกับความผิดหวังในความรักพอเธอจากไป รอยแดงที่อยู่ในห้องน้ำก็เริ่มปรากฏทุกคนบอกว่าเป็นจุดที่เธอจากไป แต่ไม่มีใครกล้าพูดถึงเธออย่างจริงจัง เพราะกลัวว่าจะทำให้สิ่งที่เธอทิ้งไว้ตามมาหลอกหลอน กิฟยืนเงียบเธอรู้สึกถึงความเศร้าในเสียงของพีทการสูญเสียของแนนดูเหมือนจะฝังลึก ในหัวใจของคนที่เคยอยู่ที่นี่ แล้วมันจะจบยังไง กิฟถามเสียงเบา ฉันไม่รู้ แต่ที่แน่ๆคือเราไม่สามารถหนีจากอดีตได้ พีทตอบก่อนจะยิ้มแย่ๆและเดินออกไป คืนนั้นกิฟตัดสินใจที่จะกลับไปห้องน้ำหอพักอีกครั้งเธอต้องการที่จะเข้าใจและเผชิญหน้ากับความกลัวของตัวเองอย่างเต็มที่ในตอนกลางคืน ที่หอพักเงียบสงบกิฟยืนอยู่หน้าห้องน้ำที่ดูเหมือนจะเรียบง่าย แต่มันกลับเต็มไปด้วยความลึกลับที่ซ่อนอยู่ในทุกมุมมืดของห้องน้ำ เมื่อเธอเปิดประตูห้องน้ำเข้าไปภาพของรอยแดงที่เคยเห็นมาก่อนยังคงอยู่ที่พื้นรอยแดงที่ค่อยๆขยายตัวขึ้น จนกลายเป็นลวดลายแปลกๆที่ดูเหมือนจะเป็นสัญลักษณ์บางอย่าง ในขณะนั้นเองเสียงน้ำไหลจากก๊อกดังขึ้นอีกครั้งแม้ จะไม่มีใครเปิดมันไหลออกมาอย่างไม่มีที่สิ้นสุดราวกับมันจะพัดพาเอาบางสิ่งบางอย่างกลับมาทำให้หลุดพ้นจากความทรมาน แนนทำไมเธอถึงไม่ไป กิฟถามเสียงเบาแต่คำถามนั้นกลับไม่ได้รับคำตอบเสียงน้ำไหลดังขึ้น จนเต็มห้องน้ำบรรยากาศรอบตัวเริ่มรู้สึกแปลกๆและชวนให้รู้สึกถึงความเจ็บปวดที่ยังคงหลงเหลือ ทันใดนั้นเงาที่เคยสะท้อนในกระจกกลับปรากฏขึ้นอีกครั้งในครั้งนี้มันชัดเจนยิ่งกว่าเดิม เป็นภาพของหญิงสาว ในกระจกที่มองออกมาด้วยแววตาที่เศร้าหมองและไม่สามารถหลุดพ้นจากความเจ็บปวดที่เกิดขึ้น ฉันไม่สามารถไปไหนได้ เสียงนั้นดังขึ้นในหูของกิฟเป็นครั้งสุดท้าย กิฟยืนอึ้งอยู่ตรงนั้นเธอรู้สึกถึงความทรงจำของแนนที่ยังคงติดอยู่ในห้องน้ำแห่งนี้รอยแดงบนพื้นเหมือน จะเป็นการบอกเล่าถึงความเจ็บปวด และการหลอกหลอนที่เธอไม่สามารถหลีกหนีได้ ในที่สุดกิฟหันหลังและเดินออกจากห้องน้ำอย่างช้าๆ เมื่อเธอออกมาถึงหน้าห้องน้ำทุกอย่าง ก็กลับมาเงียบสงบอีกครั้งราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่มันก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปกิฟรู้ดีว่าเธอได้พบกับความจริงบางอย่างแล้ว และสิ่งที่แนนทิ้งไว้ในห้องน้ำนี้จะไม่มีวันหายไปแม้ว่าเธอจะออกจากที่นี่ไปแล้วก็ตาม